Art. Art. I love art. Music.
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 We love music.
We love music.
Now I'm going to make things a little bit harder.
สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นไงบ้างคะ ไม่เจอกันนานเลย จำครูได้ไหมคะ ค่ะ ก็คุณครูโยนะคะ สอนศิลปะนะคะ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็คงจะได้เจอกันทางการเรียนการสอนที่โรงเรียนแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้เราก็เจอทางออนไลน์ไปก่อน แล้วก็หวังว่านักเรียนทุกคนก็จะกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ เพื่อเราจะได้ช่วยกันควบคุมสถานการณ์โควิดให้มันดีขึ้นเร็วๆ แล้วเราก็จะได้มาเรียนที่โรงเรียนเร็วๆนะคะ ในวันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ ในเรื่องของสาระของนาฏศิลป์ โดยเราจะเรียนเรื่องภาษาท่ากันนะคะ ภาษาท่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในวันนี้วิชาศิลปะนะคะ ซึ่งเป็นในส่วนของสาระนาฏศิลป์นะคะ ครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่องของภาษาท่านะคะ ก่อนอื่นนักเรียนก็จะต้องมารู้ความหมายของภาษาท่าก่อนว่าภาษาท่าหมายถึงอะไร ภาษาท่าก็จะหมายถึงภาษาของทางนาฏศิลป์ เปรียบเหมือนเป็นการพูดโดยที่นักเรียนไม่ต้องเปล่งเสียงออกมา แต่ว่านักเรียนจะต้องอาศัยการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ เพื่อแสดงสิ่งที่นักเรียนจะสื่อออกมาแทนคำพูด ให้ผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าใจสิ่งที่นักเรียนต้องการจะสื่อสารได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูภาษาท่าแต่ละท่ากันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนลองทำตามนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลย เรียกว่าท่าท่านนะคะ ท่านี้จะใช้สำหรับผู้ที่มีศักดิ์สูงกว่าหรือผู้อาวุโสกว่า ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งตั้งวง แล้วหักข้อมือไปด้านข้างระดับวงบน ส่วนมืออีกข้างหนึ่งนะคะ นักเรียนจะใช้เท้าสะเอวแบบตัวการ์ตูน หรือจะทำมือแบบครูครีมนะคะ ก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองแบบเลย นักเรียนลองทำดูนะคะท่าต่อไปนะคะ เรียกว่าท่าเขินหรือว่าอายนะคะ ท่านี้ก็ใช้มือซ้ายนะคะ แตะที่ข้างแก้มค่ะ ส่วนมืออีกข้างนะคะ จะเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังแบบครูครีมก็ได้นะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ไม่ยากนะคะ ท่านี้ ท่าต่อมานะคะ จะเป็นท่าที่แสดงอาการยิ้มหรือว่าดีใจนะคะ ก็ให้นักเรียนใช้มือซ้ายจีบอยู่ที่ระดับปากนะคะ ส่วนมืออีกข้างก็เหมือนเดิมค่ะ เท้าสะเอวก็ได้หรือจีบส่งหลังก็ได้ค่ะ ลองทำดูเลยนะคะ ต่อมานะคะ เรียกว่าท่าที่นี่หรือตรงนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนใช้มือซ้ายชี้ลงตรงด้านหน้านะคะ ในระดับชายพกหรือระดับเอวนะคะ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็เท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้นะคะ ท่านี้คุณครูครีมก็ ลองเท้าสะเอวให้นักเรียนดูบ้างนะคะ ต่อมานะคะ ท่านี้เรียกว่าท่าปากหรือบอกหรือพูดนะคะ ก็ให้นักเรียนใช้ ข้างซ้ายนะคะ เป็นนิ้วชี้ ชี้ไปที่ตรงตำแหน่งประมาณบริเวณริมฝีปากนะคะ ใกล้ๆปากของนักเรียนนะคะ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็จะเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้เหมือนกันนะคะ ลองทำดูนะคะ ท่านี้ไม่ยากค่ะ ค่ะ ท่าต่อมานะคะ ก็จะเป็นท่าที่แสดงถึง ความรู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ โดยให้นักเรียนใช้มือทั้งสองข้างไขว้กันโดยปลายนิ้วมืออยู่ในระดับประมาณสะโพกนะคะ ข้อสำคัญท่านี้สีหน้าของนักเรียนจะต้องอยู่ในลักษณะของการเศร้านะคะ ห้ามยิ้มแย้มนะคะ ไม่งั้นจะขัดกับท่าของเรานะคะ ต่อมานะคะ เป็นท่าแสดงความคิดถึงหรือเอ็นดูนะคะ ท่านี้ให้ใช้มือทั้งสองข้างประกบกันในระดับอกโดย กรีดปลายนิ้วออกให้สวยงามนะคะ ท่านี้ให้นักเรียนยิ้มแย้มได้เต็มที่สวยงามเลยค่ะ ต่อมานะคะ เรียกว่าท่าปกป้องหรือคุ้มครองนะคะ โดยท่านี้ก็ไม่ยากให้นักเรียนใช้มือทั้งสองข้างจีบปรกข้างนะคะ อยู่ในระดับศีรษะนะคะ แบบที่คุณครูครีมทำนะคะ ให้มีความอ่อนช้อยสวยงามค่ะ มาถึงท่าสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เรียกว่าท่าฉันหรือตัวเรานะคะ โดยนักเรียนจะต้องใช้มือซ้ายเท่านั้นนะคะ จีบเข้าหาตัวในระดับอก ส่วนมืออีกข้างก็จะเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองอย่างเลย ลองทำดูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนภาษาท่าทั้ง 9 ท่าที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ลองปฏิบัตินะคะ จริงๆภาษาท่านั้นมีอีกเยอะแยะมากมายหลายแบบนะคะ วันหลังเนี่ยคุณครูก็จะนำภาษาท่าแบบอื่นๆมาให้นักเรียนได้ลองทำอีกนะคะ ส่วนในวันนี้ครูก็มีงานให้นักเรียนทำง่ายๆนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนสร้างสรรค์ภาษาท่าของตัวเองขึ้นมา ตามคำที่นักเรียนเห็น 5 คำนี้นะคะ ก็คือคำว่ารัก กลัว โกรธ ตาย แล้วก็มานะคะ 5 คำนี้ให้นักเรียนสร้างสรรค์ภาษาท่าของตัวเองได้ตามใจชอบเลย โดยที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นท่าที่เป็นแบบนาฏศิลป์ก็ได้นะคะ ภาษาท่าที่นักเรียนคิดว่าสื่อสารออกมาแล้วจะสามารถให้คนเข้าใจได้ว่านักเรียนสื่อถึงคำต่างๆเหล่านี้นะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะคะ ส่งไลน์กลับมาให้คุณครูได้เลยนะคะ แล้วคุณครูจะรอดูนะคะ ไว้เจอกันค่ะ
I can fly the sky, never gonna say. 내가 지쳐 쓰러질 때까지 어떤 이유도 어떤 변명도 지금 내겐 용기가 필요해. 빛나지 않아도 내 꿈을 응원해. 그 마지막을 가질 테니 부러진 것.